ซาชิมิปลาไทยดีจริงหรือไม่ วันนี้อายุน้อยร้อยโลพาไปพบกันครับ
เจ็บครับทุกคน
อายุน้อยร้อยโล take หนึ่ง action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับและนี่คือรายการอายุน้อยร้อยโลแปะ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 หลังจากที่หายไปนาน ไอ้เฮียไปออกโหนานอะคือ
นานมาก
มีแฟนๆถามว่ารายการเจ๊งไปแล้วเหรอ
ยัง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 โอ้
<laughs> ยังรายการยังอยู่ นี่เห็นป่ะ
หรือว่า
นี่
กลับมาเพราะความยิ่งใหญ่
กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ มีสปอนเซอร์เป็นเฮียโชคซื้อกิน
<laughs> ซื้อมาให้น้องๆรีวิว
ทำไปเล่นไปรายการเรานี่ปล่อยออกไปเทปแรกนี่ เจ้าของร้านบอกว่าขายดีหรือเปล่า ผมไม่รู้ไม่ได้ไปถามก็ไปถามเขาเอง แต่เขามาคอมเมนต์แบบขอบคุณก็ยินดีครับนะร้านไหนอยากให้ไปก็ยินดีก็วันนี้ครับ
ครับ ยินดีเลยครับ
ไปเห็นร้านชื่อดังมา
ร้านอะไรครับพี่
ร้านเล็กหงข้าวต้มปลา
อ
เขาเป็นร้านืข้าวต้มปลาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาด้วยกะเพราหมูกรอบ
ม อืม
แล้ววันนี้เขามาขายอาหารญี่ปุ่น
อ๋ออยู่แถวไหนครับพี่อยู่
เนี่ย timing เขา <laughs> อยู่แถว
ร้านข้าวต้มปลาที่ต้องไปกินหมูกรอบให้ได้
ร้านนี้อยู่แถวไหนครับ
นี่เรารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มึงต้องไปกินไก่
<laughs> อันนี้อยู่แถวตลาดพลูรายการเราจะมีความย้อนแย้งอย่างเทปแรกที่เราออกอย่างที่เฮตี้บอกเมื่อกี้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ต้องไปกินไก่
อ๋อ ใช่
แล้วก็ไปร้านผัดไทยที่ไปกินน้ำส้ม EP 3ของเราก็มา กินร้านข้าวต้มที่ต้องกินหมูกรอบและอาหารญี่ปุ่นเขาให้ได้
ซาชิมิซาชิมิ
ก่อนกินเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างเห็นบนโต๊ะในวุฒิ
ครับผม
ไทยแลนด์ล้วนๆ
Made in Thailand เฮ้ยจริงดิพี่
ร้านดังคือเขาใช้
โห
passion ที่เขาแบบเป็นคนชอบตกปลาเขาชอบตกปลาเฮ้ยเขามีถ้าใครไปเขามีพาออกทริปตกปลากินข้าวบนเรือนะคือแบบ
อืม น่าสนใจน่าสนใจพี่
ตกปลาไทยมา ชอบตกปลาแล้วก็เขามีรู้จักการแล่อะไรเงี้ยเลยเอามาเป็นอาหารให้เรากินกัน
ครับ อ๋อ
ซึ่งวันนี้ ด้วยโควิดที่ผ่านมาเขาก็ปรับปรุงธุรกิจเขาจนออกมาเป็นนี่ อาหารญี่ปุ่นแบบไทยสไตล์กูเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมัน
เซต เซตอย่างนี้
ทำไมจะบอกเป็นไทยซาชิมิเหรอ
ไทย
ใช่ซาชิมิ
ใช่คืออาจจะเป็นปลาที่เป็นของต่างประเทศยอดฮิตบ้างแล้วก็ปลาที่หาได้ในน่านน้ำไทยบ้าง
อารมณ์
มีปลาหมึกเนี่ยวันนี้
ปลาหมึก
คือจริงๆนะกินอาหารญี่ปุ่นมามากมายเนี่ย ยังไม่เคยกินปลาหมึกดิบๆแบบ
ใช่
ไอ้เหี้ยเป็นตัวอย่างเงี้ย
แต่วุฒเคยไปตอนไปตกหมึก แต่ ตอนนั้นมันคือจากขึ้นจากเรือไงมันน่าจะแบบคนละ feel กันนิดนึงแต่ไม่น่าต่างมาก
พี่เคยจะตกเบ็ดบ่วุฒ
นี่ก็ตก
บ่อปลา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 
อ๋อใจ
นี่เป็นร้านที่เป็นปลาที่ได้จากการตกเบ็ดเลย
ใจไม่ดีเลย
<laughs> ตกปลา
ปลาเบ็ดเหรอ
ปลากินเบ็ด
ไป
ปลากินเบ็ด
กินไปนะก็วันนี้นี่คือเขาจะขายเป็นเซตเดี๋ยวนี้เราเอาหนึ่งในเซตที่เขาขายมาก็วันนี้ครับที่เราได้มาครับก็จะมีปลาหมึกไทย
อืม ครับ นี่ครับปลาหมึกไทย
2 จาน
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นปลาหมึกไทย
ปลาหมึกไทย2จาน เพราะมันอยู่ในไทย
<laughs> นี่ครับ
ปลาหมึกไทย2จานมีน่าเป็นปลากระพงแดงป่ะ
น่าจะใช่นะครับ
ไม่กับปลาเก๋าแดงอะไรสักอย่างเนี่ย
ถ้าใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรคอมเมนต์ให้หน่อยครับ
เพราะผมกินอย่างเดียว แล้วก็มีหอยที่สไลด์บางมาแล้ว
ใช่
มีหอย นางรม
หอยนางรมใหญ่เบ้อเร่อ
แล้วก็มีปูดอง
ปูดอง
โหนี่นะเขาจัดเซตใหญ่มาเลยเฮียโชคจัดเซตใหญ่มาให้เรากินนะครับผม นี่ครับบินส่งมาแล้วนะครับ
นี่ถ้าโดนชุดนี้จริงๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเฮียโชค
โอ้โหเซตนี้อยู่ที่ 2,230 บาทนะครับผมว้า
โอ
ว้้าว
ว
ธรรมดาเลยนะครับ
นี่เขาเรียกว่านี่ถ้าผมอ่านตามเซตเนี่ย มีหอยสัง
อ๋อหอยสัง
นี่เป็นหอยสังซาซิมิหมึกเอ็ม ซาซิมิมังกรแดงปูไข่ดองและหอยกลาง
อะไรแดงนะอะไรแดงนะเมื่อกี้ ปลา
มังกรแดง
อ๋อปลามังกรแดงเหรอ
ซาซิมิมังกรแดงโอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่รอ
อู้แค่ชื่อก็แบบ
้ เอาครับเอาครับเซตนี้ครับ
ว้าวแล้ว
2,230 บาทครับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ครับราคา2อย่างนี้ยังไม่เท่าเซรั่มในคลิปก่อนเลยอย่าลืมย้อนไปดูนะเข้าลูกค้าให้ซะหน่อย
<laughs>
แดกวันนี้ยังซื้อเซรั่มไม่ได้ขวดนึงไปซื้อเซรั่มใช้ซะของคดีจริงนะมา
ใช่ กันผมร่วงครับ
กินเลยดีกว่าครับผมเริ่มเลยวุฒิกินอะไรดีวุฒิ
เอาเลยเอาเลยอะไรก่อนดี
เนี่ย ผมขอเริ่มที่
พี่อยากโดนปลาหมึกว่ะวุฒิ
จัดไปพี่
ไปเทน้ำจิ้มให้หน่อยวุฒิ
น้ำจิ้มพี่
น้ำจิ้มครับ
โอเค
ใจเย็นครับ
อะไรนะไม่เอาไม่ต้อง
ไม่เอาเฮียตี้ไม่ถูกของดิบ
คือปลาดิบผมก็กินนะที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่า
นะหมายถึงว่าร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
อ่า
แต่ว่า ไอปลาดิบนอกร้านเนี่ยผมไม่ค่อยกินนะ
อ๋อโอเค
นี่อ่ะมา
มาผมจะเริ่ม
เรา มาลองอยากแบบ
ที่ ซาซิมิปลาหมึก
เฮ้ย ไอ้ยโชคลองดูดิปลาหมึกอร่อย
เดี๋ยวให้โชคมา
ไอ้โชคเช็ดโต๊ะอยู่
พี่ยูกินแบบแร่
นี่หมึกแร่
หมึกนี่ได้ข่าวว่าน้องวุฒิชอบไปตกเบ็ด
จิ้ม
ตกหมึกครับตกหมึกตกหมึกครับ
ตกหมึกเหรอตกหมึกโอเค แล้วก็
อืม
กินปลาหมึกสดๆ
ใช่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยกินเป็นตัวงี้เลยเหรอ
แต่วุฒิขออนุญาตเอาหัวออกก่อนวุฒิไม่กล้ากินหัว
เฮ้ยดีอยู่นะวุฒิ ทำไมอ่ะ
มีดอยู่เขาไม่กินกันอยู่แล้วมั้งมันมีแกนมันมีกล้าง
กระดองเหรอ
กระดองมันอ่ะ
มาครับ เราจะ
คนยูจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยแล้วไม่ลองจิ้มแบบวาซาบิ
นี่ไงจะลองอยู่
บ้างเหรอ
นี่เขาให้มา
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อันนี้คือ
แต่มันเหม็น
เป็นไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก
นี่เหรอ
รอ
จริงบูชอบรสอย่างนี้เลย
น้ำจิ้ม
ปลาหมึกไม่ดี
ดีดีเหมือนกันครับดีเหมือนกัน
แปลว่าปลาหมึกดี พี่ตกใจ
<laughs>
เหี้ย
เอาหัวออกก่อน
ไม่ข่าวไม่ข่าวพี่ไม่ข่าว
ไม่ขาว
เอาแต่เมื่อกี้กินไปชิ้นเมื่อกี้ไม่ครับนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มซาชิมิ
ดีมาก
อันนี้ครับลาดโชยุเข้าไปโชยุแบบมีวาซาบิไหม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ใช่ปะ ดี
เข้าถึง อะไรนะกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
สุดยอดครับ ดีสุด
เฮ้ยดีว่ะอร่อยจริงว่ะ
ไอสัตว์พูดซะกูอยากกินเลยอร่อยจริง
ดีจริงๆอร่อยจริงๆครับ
มาเจ้าของเงินมาเจ้าของเงินกินหน่อยไหม
มาครับ
มาแล้วเว้ยโชคจัดแล้วเว้ย
อันนี้เรียกหมึกสะดุ้งไฟ
หมึกสะดุ้งไฟ
อ่า
อันนี้คือเป็นหมึกแต่ว่า
ก็คือ
burn มานิดนึง
อืม
อ๋อ burn ยังไง
burn ยังไงครับ
ออกปลาหมึกมาก็
burn ใช้ไฟหรือ
ก็ว่าแล้ว
เดินเร็วเลยนะ หมึก burn ไฟนะครับไม่ใช่หมึก burn ลิ้น
นี่ เป็นไง
ก็ดีนะ
นั่นหมายความว่าหยิบปลาหมึกชิ้นมาแล้วก็
เร็ว
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อันนั้นมัน burn ลิ้นไอ้สัตว์
ขอโทษ
คนละ burn พี่คนละ burn
เขา burn ไฟ
โทษ
เออ
เป็นคนซะอย่างนี้
โทษโทษรายการ
ดี
เฮ้ยพวกมึงกินกันเหมือนอร่อยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าอร่อยจริงครับ <laughs> มือส่งว่ะเอาให้เฮียโชว์ก่อน
หมึกสดเนี่ยถ้ามันสดจริงเนี่ยเรากินดิบๆอย่างเงี้ยมันจะมีความกรอบและความหวานในตัวมัน
จริงเหมือนแม่อร่อยมาก
ซึ่งจริงๆไม่ได้จิ้มนะเมื่อกี้เฮียจิ้มนิดเดียวนะกินแบบ กึ่งๆเป็นคนกินน้อยนะครับ
โอ้ยสัตว์พูดสักกูลองแล้วมั้ย
เอามาเอามา มัวบ้านงานแล้วตอนนี้
อันนี้นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ผมไม่เคยกินหมึกดิบ
เอามานั่งใกล้ๆก็ได้มานั่ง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 มา
ผมไม่กินหมึกดิบมาก่อนเห็น
โอ้แม่งเลย
มานั่งมานั่งมานี่มานั่งนี่
พวกมันโฆษณาจนผมอยากลองเดี๋ยวลองบ้าง
มานั่งนี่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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบียดตรงนี้
เป็นเทปนี้เป็นแค่เด็กตีเสลดหรืออาจจะมากินอะไรของในรายการนี่เป็นไงเด็กตีเสลด
คนละ
นี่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 
เฮ้ยเหี้ยเอาชิ้นเล็กๆไอ้ไหนเล็ก
เรา เราคนละรายการนะ
เฮ้ย
สุดวะ
เนี่ยโหเด็ก
เอามาแลกให้ก็ได้อ่ะ
โอ้
กูได้แล้ว
เป็นแค่เด็กตีเสลดยังเรื่องมาก
นี่นะครับมาแล้วนะครับ
มา
ผมขอวาซาบิก่อนเลย
ได้เด็กตีเสลดอะกินไป
วาซาบิ นิดนึง
ยืนบังกล้องไอ้เหี้ย
ยืนบังกล้องด้วย
เด็กตีเสลด
ก็บอกให้มานั่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันได้นะ
มันหวานมันหวาน
เฮ้ย
เนี่ยหมึกถ้าทำดี process ดีเนี่ยคืออันนี้คือสด ถ้าเรากินแบบไม่มีน้ำจิ้มเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ตัวมันจะกรอบๆหวานๆ
อร่อย
สาบานว่าหมึกดิบวะเนี่ย
หน่อยนึง
ดิบ
มันสะดุ้งไฟ
burn
มันสะดุ้ง
burn
burn มานิดนึง
burn ไงนะยู
เบิ้ลยังไงนะเบิ้ลยังไง
นี่หยิบไปก็เดี๋ยวทุย
เดี๋ยวกองเดียววะเนี่ย
ไม่เบี้ยวหรอกมึงมายืนต้องมานั่งตรงนี้สิ
ไม่เบี้ยว
มาช่วยมานั่งเหอะ คนหน้าตา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเดินเสลดแม่งวุ่นวายชิบหาย
มานั่ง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 
เด็กตี ไอ้เหี้ยเด็กตีเสลดนี่ถูกวุ่นวายกูสุดแล้ว
เอ้ย ผม
ยังไง
เป็นคนที่ไม่กินปลาหมึกดิบนะเพราะผมเคยครั้งหนึ่งลองที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
เออ เป็นไงครับ
แล้วผมรับไม่ได้ เพราะผมก็รู้สึกมันก็มีความคาวๆแต่อันเนี้ยไม่ได้อวย เฮ้ยมันไม่คาวจริงอะ
แกะอย่างอื่นแม่ง
คือที่เฮียโชคบอกว่ากินเปล่าๆได้ผมชักจะเชื่อนะแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอะ
แต่ถ้าเฮียได้ไปกินที่แบบตกมาสดๆนี่คือแบบ the best มาก
เอออันนั้นยังไม่ได้ลองขนาดนั้นเดี๋ยววันหลังต้องลองสุดยอดอะ
เฮ้ยนี่เหมือนซาชิมิจริง
เอาต่อเมื่อกี้ปลาหมึกก็
เฮ้ยได้ เดี๋ยว
ปลาหมึก
ผ่าน
ให้คะแนน
พานปลาหมึกพาน
ปลาหมึกนี่ผมให้คะแนน5เต็มครับ5เต็ม
เฮ้ยเด็กตีเสลด
มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆ
ไอ้เหี้ยเด็กตีเสลดกูให้คะแนนด้วย
ขออนุญาตครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับรายการผมแต่ว่า แต่ปลาหมึกสะดุ้งไฟเนี่ยผมให้5
อืม
ขนาดคนที่แบบไม่กินเลยอ่ะ
อืม
ยังอร่อยเลยกินได้กินได้
อืมอืมอืม
นั่งไหมไม่นั่งไง
ต่อไปเราลองของแบบว่าที่ผมไม่เคยดีกว่า
แพงหน่อย อันนี้เหรอ
หอยสัง
เออนี่เฮียไม่เคยกินเหมือนกัน
ลูกน้อยหอยสัง
เยี่ยมไป ในเมนูโต๊ะนี้อะไรสูงสุดเนี่ยราคาหอย
นี่ซาซิมิปังกร
เฮ้ย
คอนแดงเหรอ
เฮ้ยนี่คืออร่อย
ไอสัตว์โฆษณา
กิน
มันหนึบๆว่ะ
ชวนเชื่อกูอีกแล้ว
นึบนึบบ่เฮีย
เออ
กินกับอะไรเฮีย
เกีย
วาซาบิก็ได้ไอเนี่ยวาซาบิก็ได้
เฮียกินกับโชยุ
เดี๋ยวขอกินเปล่าๆก่อน
นะครับคุณยูอารมณ์เหมือนอารมณ์กินหอยงวงช้างที่ฮ่องกงไหมครับ
นี่ครับ
เฮ้ยใช้ได้นะ
สิงคโปร์ เฮ้ยอร่อยว่ะ
ที่สิงคโปร์
เฮ้ยอร่อยจริง
เรากินที่สิงคโปร์ไม่หอยงวงช้าง
นี่น่าจะแบบอย่างมากก็สะดุ้ง burn ไฟมานิดนึงเพราะมันมี texture ความสดอยู่เลย
เออจริงจริง
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันกรึบกรึบนึบนึบ
มันไม่ได้กรึบแบบหอยเอ็นหอยนะมันมีความหนึบนิดนึงแต่ว่า
เติมเติม
ไม่ได้กรอบมาก
ใช่ครับ
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
เฮ้ยมันดีมากเลยนะ
โหเปิดโลกจัดอันนี้คือแบบ
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าเฮียต้องลองว่ะ
มันเข้าใกล้หอยเชลล์แต่ว่าไม่ถึงหอยเชลล์
เด็กเด็กตีทะเลต้องมาลองกินสักคำนะเออ
เอาละกินเลยเร็วร้องเร็วเร็วร้องร้อง
มันจะมีแบบตรงสันๆอะ
หน้าตาแม่งอย่างกับหูหมูเฮียกูเห็นแล้วแม่ง
เขาเรียกอะไรสักอย่างแต่มันจะ
เฮ้ยแต่อร่อย
แม่งเหมือนหูหมูอะ
เออเหมือนหูหมูป่ะ
เพียมันจะกรึบๆหน่อยเหมือนอารมณ์เหมือนแอบคล้ายหอยปีกนกอยู่ไกล
มันจะ
ฟิวเจอร์ texture แม่งได้มาก
ๆใช่ไหม
work เลยแบบ
มันจะมีเอ้ยมันจะมีสองส่วน เมื่อกี้ผมกินเจอส่วนนุ่มแต่เนี้ยผมเจอส่วนที่มันกรึบๆมันเป็นกระดูกอ่อนมันเป็น
กรุบกรุบ อร่อย
มันอยู่ข้างใน
มันจะมีกระดูกอ่อนยาวๆหน่อย
อืมอร่อยอร่อยสดด้วย
ต่อมาครับเรามากินของที่แพงที่สุดอย่างนี้ดีกว่านี่ครับ
อะไรครับมังกรแดง
ซาซิมิมังกรแดง
หูมังกรหัวแดงหัวแดงป่ะขอดูหัวหน่อย
น้ำตาก็ใช้บ่อย
อ๋อ
เอ้าลอง
มังกรแดงนะครับปลา
อาวุธ
นี่เขาทำมาให้อย่างดีนะครับมี
มังกร อันนี้แหละครับที่ผมมองด้วยการจัดจานมาเนี่ย
ผัก ไอ้วุฒินี่
ก็ออกแนวอาหารญี่ปุ่นเลย
มึงอยากมีคอนเทนต์ป่ะ
ทำไมพี่
มึงเอาหัวมาแทนนี่คอนเทนต์เลยนะ
โอ้ยใจเย็นไว้ก่อน ไว้ก่อนนะ
เอาแล้วในนี่ในปลาก็แบบมีแถมปลาหมึกให้เรานิดหน่อยก็ขอบคุณนะ
มีปลาหมึกแล้วก็มีหอยสังที่เราสั่งมาตอนนั้น
โอเคนี่ มังกรแดงนี่เลย
เนื้อ จะปลาจะออกเป็นปลาประมาณปลาเนื้อสีแดงใช่ไหมครับ
ไทยสไตล์
มีสองส่วนครับ
มีเนื้อขาวด้วยป่ะ
มีเนื้อขาวด้วยอันนี้คือเนื้อสีแดงครับ
โอเค
แล้วก็มี อีกส่วนหนึ่งคือขาวเดี๋ยวรอ
มีดำไหม
ไม่มีครับมีดำก็คือวุ้นแล้วล่ะครับ
ไม่มีนะ
น้ำตาล เหมือนกินซาซิมิทั่วไปแต่สดสด เนอะเนื้อไม่มีรสชาติอะไรมากแต่ว่า
เป็นไงครับด้วยความที่เห็นบอกว่าเป็นปลาไทยเหรอ
texture ดีนะ
ใช่ครับปลาไทย
เป็นไงเทียบกับปลาญี่ปุ่นแล้วมันแยกกันออกปะวะอยู่
ไม่เอา
เหมือนกัน
ไม่ออก
ไม่เอาเหมือนกัน
ก็คือกำลังจะบอกว่าก็เหมือนกินปลาดิบญี่ปุ่น
เหมือน
เหมือน
พวกปลาแบบ ปลากระพงอะไรเงี้ยเหรอปลาอะไรวะเขาเรียกว่าปลาอะไร
คล้ายๆคล้ายๆคล้าย
อร่อยเลยคิดดู
พูดว่าอันเนี้ย
650ได้ปลาเป็นตัว
พูดว่าอันนี้แบบคล้ายๆทูน่าเพราะมันไม่มีมันเพราะมันไม่มัน
อ๋อ
และนุ่มกินง่าย
ไม่มีมันแทรกแต่ว่าเนื้อมันจะไม่ได้แข็ง
ใช่ครับและที่สำคัญคือไม่คาววุฒิการันตีเลยว่าไม่คาวปลาไทยก็ไม่คาว
อ๋ออันนี้ก็ไม่คาวเหรอครับ
ใช่ครับ
ต่อไปจะไปหอยนางรมแห่ง
คือหอยนางรมเนี่ยขี้เกียจกินเพราะว่า อ่ะมาแกะดิเฮีย
เพราะอะไร ขี้เกียจกินเพราะอะไร
เกียดแกะ
เพราะเดี๋ยวนอนไม่หลับ
<laughs> ทำไมเราไม่หลับเฮีย
เดี๋ยววันนี้น้องวุฒิจะเดือดร้อน
เดี๋ยวคืนนี้ต้องเล่นเกมกับเฮียไง
เล่นเกม
อ๋อ
เล่นเพจไงชนะเฮียนอนไม่หลับอีก
เออเอาวะผมอ่ะให้ยกตัวที่ใหญ่ที่สุดให้น้องวุฒิเลย
มึงจะยกซดเลยเหรอ
ซดดิของจริงต้องซดดิ
อ่ะวุฒิยกต้นหอยซะ
ฮะ
ก็เครื่องมาเต็มนะครับเครื่อง
ใช่ใช่
มีทั้ง ก็อย่างที่บอกก็ตามสูตรการกินหอยนางรม
นี่ มี กระเจียวเทียม
กระเทียมเจียวเอ้ยถูกแล้ว
หอมเจียวหอมเจียวมีหอมเจียวมี
พริกเผา
พริกเผาแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้แต่คนที่ชอบผมกินแค่
ซีฟู้ด
พริกเผากับ หอมเจียวเนี่ย happy แล้ว
มาครับ
หอมเจียวนี่ให้มาแบบเยอะมาก
ผมว่าหอยนางรมนี่น่าจะสด
ดูดีเลย
ใช่ป่ะเพราะว่ามันสามารถมาแบบเป็นตัวได้ใช่ไหมแล้วเขา
ใช่
พุทธขอหอมเจียวหนะครับ
ค่อยๆแกะ
หอมเจียว
แต่ว่าความเสี่ยงจริงๆถ้าผมบอกว่า
มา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 เข้ามาเถอะ
ที่แตกไม่แตกอยู่ที่หอยนี่แหละกูว่าจริง
<laughs> นะ
หอย เท่าที่ดูพวกมึงกินมาปลาหอยสังแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยผ่านหมดนี่
ใช่ครับ
ที่เหลือวัดใจที่ปู
ใช่
กับหอยนี่แหละ
ที่เหลือวัดใจนี่ปูเลยแหละ
ว่าจะพญาไทสองหรือพญาไทหนึ่งเนี่ย
<laughs> พยาไทยสองก็ใกล้หน่อย
จะพยาให้ต่อจะพระรามเก้า
<laughs> โอ้ใจคอไม่ดีเลยพูดอย่างนี้
ไอ้เหี้ยให้คนเลว
มันอาจจะกินแล้วอร่อยนะแต่เดี๋ยวรีวิวสุดท้ายจะอยู่ที่พวกนี้
มาครับ ไอ้เหี้ย นี่ ดูตังก็ไม่จ่ายรายการก็ไม่อัดไอ้เหี้ย ตีสเลดก็ตี อุ้ยเหี้ย เอาละเอาละ
นี่โอ้โหหอยนางรมนี่ไม่ใช่ถูกนะ
เอาละเอาละชามนี้ครับ เท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ให้โชคสดด้วย
ทำมาเทียบหน่อยวุฒ
เอาละครับ
เฮ้ยบ้าบอ
อะไรครับหอย
สามตัวนี้180 บาทเองเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉลี่ยตัวละ60เหรอ
60 บาท
ถูกโคตร
นี่สำหรับสายหอยนางรมนี่ไปกิน เล็กหงข้าวต้มปลานี่คุ้มแล้วนะกินหอยนางรม
โอ้โหกินกันร้านเจ๊งเลยนะกิน <laughs> ถูกจังวะ
เออ ตัวไม่เล็กเลยนะครับตัวมาใหญ่แล้วก็สดนะครับ
มันกินยังไงเนี่ยวุฒิ ต้องซดเหรอ
ใช่ซดดิซูดซูดไป ซูดไป ซูดเข้าไป
มันต้องสูด้วยวะ
ไปเบิร์ดด้วย
เบิ้ลหอย
ขอหน่อยพี่ขอช้อนส้อมหน่อย มาครับ ได้เลย
อือหือื
อ ม
อ่ะกูมึงกินได้ครึ่งตัวฮะกลัวไม้ไม่เลอะหมดอ่ะมึงกินเนี่ย
นี่นะครับถ้าเราดูในกล้องก็ ดูหน้าคุณยูคุณวุฒิ
เป็นไงเป็นไง
ปกตินี่เราจะไม่ค่อยเห็นคุณยูกับคุณโชค
อือหือ
มากินหอยด้วยกันนะ
สุดยอด
ปกติย่างกินนะให้กินที่บ้านนะ
ใช่ปกติกิน
บ้านใครบ้านมัน
ในที่ลับ
ไปมาครับพี่ยูหอยนางรม
เฮ้ยดี60 บาทแล้วขนาดนี้โคตรดีเลยคุ้มค่าคุ้มราคา
หอยดี
แล้วตัวแบบ ใหญ่
อืม
จบนะครับ60จบเลยนะครับ
นี่คือ60 บาทนี่ขายร้านกวงเนี่ยนะกูร้านเจ๊งเนี่ย60 บาทเนี่ย <laughs> มา
ๆมาครับสุดท้าย
สุดท้ายวัดใจวัดใจเลยวัดใจ
เอาละครับ
ถ้าพรุ่งนี้ ห้องน้ำเต็มไม่ต้องสืบ
เด็กๆที่ร้านนะถ้าพรุ่งนี้พี่ไม่เข้าร้าน
แต่
ปูไข่ดองนะ
เอาจริงๆนะถ้าเราจะกินอาหารกันขนาดนี้วันหนึ่งผมว่าคุณกินสักวันละหนึ่งเมนูก็น่าจะพอนะครับ วันนี้จะกินปลาก็กินปลานะครับปลาหมึกก็ปลาหมึกนี่พวกมึงเล่นครบสูตรเลยเดี๋ยวก็รู้
เขาจัดมาให้เราแบบนี้ไอ้วุฒมา
เซตซีฟู้ดถึงอันสุดท้าย
ไปไอ้วุฒคนละขาไปมึง นี่ฮะ
นี่ครับ
โอ้โหวัดใจแต่หอมอยู่
นี่ครับ
ไข่แดงๆครับไข่แดงๆครับ
จะไว้ใจได้กา
2ตัวอันนี้550 ราคา
นี่คือแพงที่สุดในวันนี้เนาะ
เกลือแพงที่สุดเป็นซาซิมิมังกร
เอามังกรโอเค
อ่า
นี่ถือว่าราคาโอเคไม่ถูกไม่แพง จิ้ม
ไป
ไปไป
ไป
ไป
3 4 action
ฟันหลุดออกมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยเค็มนะ อุ้ยกูแม่งกินโหดว่ะ
อยู่กับหมอฟันด้วยหมอฟันว่าแล้ว
อืม
เจอกับที่เคยกินที่ผ่านมา
อืม
มันยังมาแบบไม่ถึงเนื้อไม่เข้าไปในเนื้อกับในไข่
เนอะรู้สึกว่าการดองเนี่ยยัง ต้องปรับปรุงหน่อย
ใช่ครับ
รสของน้ำปลาที่ไม่ใช้ดองเนี่ยยังไม่เข้าถึง
ยังไม่เข้าถึงตัวเนื้อข้างใน
คือต้องบอกอ่ะเฮตตี้จะไม่รู้เขาไม่ใช่น้ำปลาเปล่าๆนะเขามีการปรุงรสด้วยนะ
อ๋อ
มีแบบใส่น้ำตรงน้ำตาลด้วยนั่นรู้สึกว่า
อ๋อ
มีกระเทียมมีพริกซอย
คือน้ำดองมันอ่ะมันก็อยู่ที่แล้วแต่คนปรุงด้วย
ใช่ด้วยมีการปรุง
อารมณ์เหมือนไข่ดองน้ำปลาเฮีย
อ่า
อืม
อยู่ที่สูตรของแต่ละคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบคล้ายๆอย่างนั้น
เออจืดไปหน่อย มันจืดไปหน่อย คือพอมันแบบว่าไม่มีน้ำปรุงน้ำปลามามากเนี่ยบางทีเราเลยอาจจะได้แอบได้กลิ่นปูนิดหน่อย
อ่า
ใช่ครับ แต่นี่อันนี้คือแบบถ้าคลุกกับข้าวนี่คือแบบทีเด็ดเลย
เออโอ้
ถ้าแบบดองมาดีแล้วแบบเค็มๆหน่อย
ใช่คุณกินข้าวกัน
มันคือไข่ปูมันปูเนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันปูกับไข่ปูคลุกกับข้าว
อืม
แบบ the best เลย
ไอ้ที่นี่มันคือดิบใช่ไหม
แต่ก็ยังชอบนะ
ดิบดิบ อารมณ์เหมือนปูม้าเฮียแต่ดอง
คือ
ปูม้าไม่ดอง
ถึงแม้จะบ่นเขาอะเนี่ยก็กินเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะถ่ายเสร็จก็กินจนหมดแหละแต่สภาพเนี่ย
<laughs> ก็กินต่อ เอาสัตว์เรียบ
คือโอเคแต่ก็อาจจะถ้าเทียบกับพวก specialist ที่เขาทำปูมาที่พวกคุณกินกันมาก็
อ่า
อาจจะต้องอีกนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับขาดอีกนิดนึงอย่างอื่นนี่คือ
อืม แต่อื่นอะดีหมดเลย
work
นี่ฝากไปถึงรายการเราก็เป็นแนวนี้ใช่ไหมครับคุณวุฒิ
ใช่ครับรายการเราพูด
ใช่ครับ
ไม่มี
จริง
จริง
อวย
ติจริงชมจริงไม่มีอวย
กินจริง
แต่อันนี้ที่จริงๆที่อยากบอกคือไม่คาวครับปลาไทยไม่คาวกินแบบซาชิมิได้
เออใช่ถ้าประทับใจสุดๆวันนี้เหรอ
อ่า
ผมประทับใจ
สำหรับพี่ยูประทับใจอะไร
ปลาหมึก
นี่
ผมไม่เคยกินทั้งปลาหมึกธรรมดาและปลาหมึก burn
อ่า
เออแบบที่เป็นปลาหมึกอย่างเงี้ยเป็นตัวๆอย่างเงี้ยคือไอปลาหมึกที่เรียกว่านะ หมึกยักษ์อ่ะก็กินปกติแหละแต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยลองแล้วรู้สึกเออโอเคมากเลยอร่อย
อืม แล้วสำหรับบุตรที่วุฒแบบประทับใจสุดคือปลาไทยนะครับที่มาทำเป็นซาชิมิ
อื
เพราะแต่แบบ
ม
คือเคยได้ยินแบบคนหลายคนพูดกันว่าแบบปลาไทยที่แบบมันคาวยังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับมันจะทำมาเป็นซาชิมิได้ไหม
อืม อืม อืม
แต่พอมากินจริงๆกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบนี่คือแบบเทียบเท่ากับ
เหมือนญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยใช่ครับ
ใช่จริงๆคือมีแผนว่าอยากจะไปลองแล้ววันนี้ก็ได้ลองก็มันแบบ มันโอเคนะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจบรายการนี้เดี๋ยววันหลังคงจะไปหาซาซิมิปลาไทยแบบจริงจังลองกินดูนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็
เป็นไงครับก็
เต็ม
ไหนร้านไหนครับร้านไหน
เราต้องให้คะแนน
อ่า
รายการอะไรแบบนี้แล้วแบบทำเป็นยูทูบเบอร์ฮะจริงจังต้องมีให้คะแนน5 ดวง5ดาวอะไรก็ว่าไป
ซ้อม ซ้อมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
เต็ม5น้องวุฒิให้เท่าไหร่ครับ
ก็สำหรับวุฒินะครับในเซตนี้ใช่ไหมพี่ยู วุฒิให้ 4.5 ครับ
เฮ้ย เป็นเล่น
แม่ง ดีคือดีทุกอย่างเลยแต่วุฒิสำหรับวุฒิติดอย่างเดียวคือปูไข่ดองของวุฒิแบบที่วุฒิกินมาหลายๆร้านคือแบบรสชาติ มันแน่นกว่าแต่อันนี้คือแบบเหมือนยังมันถ้าแบบทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งอ่ะอีกสัก วันสองวันอาจจะแบบ
มันนัวกว่า
มันจะนัวกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่ไม่ดีดีครับ
<coughs> ของผมคือ 4.5 เหมือนกัน คือผมค่อนข้างประทับใจแบบ
อ๋อ
คือถ้าเทียบจากเล่าเรื่องว่าเขาเป็นคนชอบการตกปลาเขาแบบมี passion ในการทำเกี่ยวกับปลามาแล้วทำให้กินผมว่ามันโอเคมันอร่อยทุกอย่างเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยตินิดเดียวคือไอ้ปูไข่ดองที่มันยังอาจจะ น้ำดองอ่ะยังไม่เข้าถึงปูก็เท่าไหร่แต่ว่าที่กินไปนี่ก็คือมันไม่ได้เหม็นนะ
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่
ทุกมันอร่อยแหละแต่ว่า น้ำปงน้ำปลาด้วยนั่นเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่แต่ก็หักไปผมเชื่อว่าเขาจะพัฒนาได้แน่นอน
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะเขามี passion นี่เป็นไงสุดยอด
ทุกอย่างมี story ครับ
ครับผมก็นะฮะประมาณนี้ครับหวังว่าจะชอบกันไปลองกันที่เล็กหงข้าวต้มปลาร้านข้าวต้มปลาที่คุณต้องไปกินหมูกรอบและซาซิมิให้ได้ครับผม
<laughs> ร้านอยู่ที่ไหนครับพี่ยูอีกรอบหนึงครับ
ร้านอยู่ที่แถวตลาดพลูครับลอง search ดูครับมันอยู่ใต้สะพาน ถ้าไปก็แนะนำ นั่ง BTS ไปง่ายดี มันอาจที่จอดอาจจะหายากนิดนึงแต่ว่า
ครับ
มีบุ๊กวะมีดิ
มี
Facebook เฟซหรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็เล็กหงข้าวต้มปลาครับ
ใช่ครับ
ไปติดต่อเขาดูครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
อร่อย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 นะประมาณนี้ก็ เทปหน้าครับอยากให้เราไปลองไปชิมร้านไหนหรือว่าใครอยากจะให้เราไปชิมที่ร้านเนี่ยบอกกินฟรีเราไปหมดแล้ว
รีวิวตามความจริง
รีวิวความจริงไม่มีอวย
ไม่มีไม่มีไว้
ใช่ครับไม่มีอวยครับ
รีวิวตามจริงอยู่แล้วตามคอนเซ็ปต์เราไม่มีอวย
ไม่มีอวย
รีวิวจริงเน้นๆอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกข้างบ้านกูอร่อยกว่านี่
<laughs> แปลกๆทำมาแล้ว
ทำมาแล้วแล้วก็เจ้าของร้านมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับจบ
<laughs> เสียวหลังว่าวูบไม่กล้าไปกินเลย
นะ ประมาณนี้ใครอยากให้ไปบอกได้ยินดีไปครับไม่ได้บอกแรงไปกินไปชิมให้แน่นอนทำรีวิวให้แน่นอนนะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามขอบคุณแฟนคลับอยากให้เราไปกินอะไรอย่าลืมคอมเมนต์แต่วันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
กินดิกินกินกินดิ